มาเฉลย แบบฝึกหัดที่ 1.2 กันค่ะทำไมมันยากขนาดนี้ ทำผิดกันได้ยังไงนะคะ มันน่าจะง่ายมากกว่านะใช่ไหมคะ ข้อที่1นะคะก็มีหลายคนที่ถูกนะคะก็มาเฉลยกันเลยค่ะพร้อมกันเลยข้อที่1นะคะหาอะไรเอ่ยขอเปลี่ยนสีดีกว่า นะคะข้อที่1ค่ะ ต้องการหา m m หาได้จากไหนบ้างเราก็มาดูเลยนะคะว่าเขากำหนดอะไรให้บ้าง V specific volume ยังไม่รู้มี rho นะคะ rho มี ตัวนี้เป็นความถ่วงจำเพาะนะคะความถ่วงจำเพาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหาได้ก็น่าจะหาได้จาก V กับ rho นะคะเพราะอะไรคะ rho เท่ากับ M ส่วน V ค่ะหาได้จาก rho เท่ากับ M ส่วน V นะคะมีหลายคนทำถูกนะคะหรือเราย้ายข้างออกมาเป็นอะไรคะ M เท่ากับ rho คูณ V นะคะ rho M เท่ากับ rho คือเท่าไหร่คะโจทย์บอกมา5หน่วยมาเลยค่ะกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะคูณด้วย V คืออะไร V คือ7ลูกบาศก์เมตรอย่าลืมนะคะเราต้องตัดหน่วยด้วยเพราะฉะนั้น M เท่ากับ35กิโลกรัมนะคะมวลคือ35กิโลกรัมใครถูกบ้างเก่งมากเลยค่ะข้อที่2นะคะ ข้อที่2ก็คือหา V หรือ V ตัวเล็กนะคะ specific volume หาได้จากไหนคะหาได้จาก ส่วนกลับของโลนั่นเองก็คืออะไรคะ V ตัวเล็กเท่ากับ1ส่วนโลหรือ V ตัวใหญ่ส่วน M ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นขอใช้เป็นโลแล้วกัน1ส่วน5หรือเท่ากับ 0.2 นะคะ หน่วยค่ะเป็นอะไรคะส่วนกลับก็คือ เมตร ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะคะต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ ข้อที่3หาแกมมาแกมมาเท่ากับโลคูณ g ถูกไหมคะแกมมาเท่ากับโลคูณด้วย g นะคะโลคืออะไรเอ่ย5กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคูณด้วย g คืออะไร g คือ 9.81 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ เหมือนเดิมค่ะเราก็ต้องรวมหน่วยกันก่อนเพราะว่า แกมมามีหน่วยเป็นนิวตัน ตัวนี้คือนิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเท่าไหร่คะ 49.05 นิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยาก แต่ก็มีหลายคนสับสนนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ หาอะไรเอ่ย ข้อที่ 4 หาปริมาตรตัวใหญ่นะคะ ปริมาตรหาได้จากไหนเอ่ย ได้จากโลก็ได้ โลเรารู้ไหม โลเราไม่รู้ V ตัวเล็กเรารู้ไหม รู้ค่ะ เรารู้มวลไหม รู้ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรของ specific volume ได้เลยนะคะ ก็คืออะไรคะ จากสูตร V ตัวเล็กเท่ากับ V ตัวใหญ่ส่วน M เราก็ย้ายข้างค่ะ ย้ายข้างมาเป็นอะไรคะ V ตัวใหญ่เท่ากับ V ตัวเล็กคูณด้วย M นะคะ ก็คือ V ตัวใหญ่ก็คือV ตัวเล็กก็คือเท่าไหร่คะ โอเค 0.25 หน่วยเป็นเมตรกำลัง 3 ต่อกิโลกรัม คูณด้วยมวลคือเท่าไหร่คะ 10 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วค่ะว่า เท่าไหร่คะ 20 ไม่ใช่ค่ะ 2.5 นะคะ 2.5 ถูกไหมนี่ ข้อ 4ถูกต้องค่ะ 2.5 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ มีหลายคนผิดอยู่นะ ข้อที่ 5 นะคะ คือไม่แน่ใจว่าเอาเลข 10 มาจากไหน หรือ 1 มาจากไหนนี่แหละเนาะ โอเคค่ะ หาอะไรเอ่ย ข้อที่ 5 หาโลความหนาแน่นนะคะ โลหรือความหนาแน่นหาได้จากไหนเอ่ย โลอาจจะหาได้จาก V หรือ specific volume ก็ได้นะคะ เพราะอะไร V เท่ากับ 1 ส่วนโล เราอาจหาได้จากโลเท่ากับอะไรคะ โลเท่ากับ 1 ส่วน specific volume ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 เพิ่งเราหาเมื่อกี้ 2.5 นะคะอ๋อขอโทษค่ะโลนะคะ โลเท่ากับ 1 ส่วน V หรือ specific volume นะคะ V ตัวเล็กนะคะ ซึ่ง V ตัวเล็กโจทย์บอกมา 0.25 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 ก็คือ 1 ส่วนด้วย 0.25 หน่วยเป็นอะไรคะ เมตรกำลัง 3 ต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องยกกำลังขึ้นไปกับเศษเป็นส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น 4 กิโล กรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนะคะข้อที่ 5 ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะข้อที่ 6 ก็คือหาความถ่วงจำเพาะนะคะข้อที่ 6 ก็คือหาตัว SG นะคะจริงๆแล้ว SG ก็คืออะไรคะ โลของสารหรือวัตถุนั้นๆนะคะส่วนด้วยโลของน้ำเทียบกันนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย โลเมื่อกี้เราหาออกมาแล้วก็คือ4กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหารด้วยของน้ำนะคะความหนาแน่นของน้ำก็คือ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหน่วยตัดกันค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหารมาเลยค่ะ0. เท่าไหร่คะ 0.0004 นะคะ 0.004 4 หาร 1,000 0.0 จารย์เขียนเกินนะคะ 0.004 นะคะ 0.004 นะคะมีหน่วยไหมไม่มีหน่วยนะคะไม่มีหน่วย ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 ขึ้นข้อใหม่นะคะก็คือให้หามวลนั่นเองนะคะหาจากไหน ในข้อนี้เราหาจาก V ใหญ่กับ V เล็กก็ได้นะคะ V ใหญ่กับ V เล็กเนาะเราก็ มาเลยค่ะ หามวลใช่ไหมหามวลก็คือ V ตัวเล็ก เท่ากับ V ตัวใหญ่ส่วน M อย่าเพิ่งเบื่ออาจารย์นะคะเราอาจารย์พยายาม ทำให้มัน ท่องให้มันได้จำสูตรให้ได้นะคะ มวลเท่ากับ V ตัวใหญ่ส่วนด้วย V ตัวเล็กนะคะ V ตัวใหญ่ของโจทย์ข้อนี้คืออะไรเอ่ย 12 V ตัวเล็กคือ 3 นะคะ 12 ลูกบาศก์เมตรหารด้วย 3 นะคะหารด้วย 3 ลูกบาศก์เมตรต่อ กิโลกรัม ลูกบาศก์เมตรตัดลูกบาศก์เมตรนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 4 กิโลกรัมนะคะกับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยนะคะเศษส่วนซ้อนนะคะ ต่อไปค่ะ หาโลนะคะโลก็คือ 1 ส่วน v ตัวเล็กนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ 8 ง่ายมากเลยโลเท่ากับ 1 ส่วน v ตัวเล็ก เท่ากับอะไรคะ 1 ส่วนด้วย v ตัวเล็กของเราก็คือ 3 นะคะลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมซึ่งมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย 0.0 ไม่ใช่สิ 0.33 นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3 3 3 3 ไปเรื่อยๆนะคะ ขอ 3 ตำแหน่งแล้วกัน กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ ข้อที่ 9 ให้เราหาอะไรเอ่ย ข้อที่ 9 ให้หา แกมมานะคะ ให้หาแกมมา เพราะฉะนั้นแกมมาก็เท่ากับโลคูณ G โลคือ 0.33 G คือ 9.81 นะคะ แกมมาเท่ากับโลคูณ G เท่ากับ โลคือ 0.333 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วย G คือ 9.81 หน่วยเป็นเมตร ต่อวินาทีกำลังสองเหมือนเดิมนะคะอาจารย์ขอไม่ตัดหน่วยแล้วนะขอกดเครื่องเลขแทนแล้วกัน 0.33 คูณ 9.81 นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3 ขอจำก่อน 3.267 นะคะ 3.267 3.267 หน่วยมาเลยค่ะ นิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 10 ขึ้นข้อหมายแล้วนะคะ 10 นะคะ เขาต้องการหา v หรือปริมาตรตัวใหญ่นะคะ v ตัวใหญ่ ปริมาตรเรารู้อะไรบ้าง รู้มวลนะคะ รู้อะไรอีก รู้โลนะคะ เราสามารถหาได้จาก 2 ตัวนี้แหละ หาได้จากไหน สูตรของโลค่ะ สูตรของโล ข้อที่ 10 ค่ะ สังเกตดูนะคะ เราจะย้ายข้างกลับไปกลับมาของสมการหรือสูตรที่เรามีอยู่นะคะ โลเท่ากับ v ขอโทษค่ะ v นะคะ โลเท่ากับมวลส่วน v นะคะ มวลส่วนด้วยปริมาตรนะคะ เมื่อกี้โจทย์ให้มามวลคือ 3 นะคะ โลคือ 0.2 แต่ต้องการหาปริมาตร เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างก่อน v เท่ากับอะไรคะ มวลส่วนด้วยโล ซึ่งมีค่าเท่ากับ มวลคือ 3 นะคะ โลคือ 0.2 มวลคือ 3 หารด้วย 0.2 มวลคือ 3 กิโลกรัม ตัวนี้คือโลคือ 0.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 15 นั่นเองนะคะ 3 หารด้วยจุด2มีค่าเท่ากับ 15 หน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตรนะคะ หาตัว v ต่อไปค่ะ ข้อ 11 นะคะ ข้อ 11 ก็คือหา specific volume นะคะ ข้อนี้ง่ายๆเลยค่ะ specific volume นะคะ ก็ v เท่ากับอะไรคะ 1 ส่วนโลนั่นเอง โลบอกมาเท่าไหร่คะ 1 ส่วนด้วย 0.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 5 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนั่นเอง นะคะ ข้อที่ 12 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 12 หาความถ่วงจำเพาะนะคะ ก็คือโลของ สารหรือวัตถุหรือของเหลวหารด้วยโลของน้ำนะคะโลเมื่อกี้เรารู้แล้วคือ 0.2 เพราะฉะนั้น ข้อที่ 12 ก็คือ ความถ่วงจำเพาะเท่ากับโลของสารใดๆส่วนด้วยโลของน้ำ นะคะ ก็คือ 0.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หารด้วยน้ำก็คือ โลน้ำคือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตัดกันค่ะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 0.0002 นะคะ 0.0002 ไม่มีหน่วยนะคะ ไม่มีหน่วยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ครบหมดทุกข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ในคลิปต่อไปเลยค่ะ